มากินกันเลยตำส้มตำด้วยการใช้เส้นวุ้นเส้นนะคะใส่หมูสับ เดี๋ยวน้องก็กินไปตามที่ชอบอะค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ไม่รู้จะกินอะไรนะคะ เมนูที่คิดออก กับวัตถุดิบที่มีอยู่ วันนี้รสจัดจ้าน ใบมะกอกเช่นเดิมนะคะยังไม่หมด โอ้ ยายน้องเก็บมาเยอะนะคะใบมะกอกหลังบ้าน ทั้งแมงวันทั้งยุงเลยค่ะ เยอะจริงๆ กัดตรงไหนไม่กัดชอบมากัดตามใบหน้ายุงค่ะ วุ้นเส้นก็คือแป้งที่ไม่มีไขมันนะคะ โปรตีนจากหมูสับ เดี๋ยวน้องเข้าไปฟัง หมอในแอปแดงมาเขาบอกว่า ถ้าวันไหนที่เรากินโปรตีนไม่ถึงต่อพลังงานในตัวเราเราจะหิวบ่อย เราจะหิวจุกจิก เออน้องก็สังเกตตัวเองว่า วันไหนที่ยายน้องต้มไข่ กินไข่ต้ม เวลาแล้วสองฟองยายน้องจะไม่หิวจุกจิกเลย แต่วันนี้ไม่ได้ต้มนะคะก็เอาโปรตีนจาก จากหมูสับ ตื่นเช้าขึ้นมาเราก็ต้องกินอาหารเช้านะคะเพื่อนก็ไม่รู้จะกินอะไรก็ทำตามที่ตัวเองชอบ อร่อยค่ะวันนี้ตำเผ็ด หอมมะนาวมากเลย หอมเปลือกมะนาว ไม่รู้มะนาวเป็น เป็นพันธุ์อะไรนะคะ ไม่มีเม็ดเลย น้ำเยอะมาก อื้อหือ ขอบคุณนะคะที่ดูคลิปยายน้องจนจบนะคะเพื่อนๆค่ะปังๆนะคะทุกคน